ไม่
ใช่ลุงได้เยอะมากเลยนะวันนั้นอะ
แต่ ได้ ก็จะกลับตอนเช้าอยู่
อะไรนะคะ
ตอนเช้าก็กลับแล้วไปขึ้นรถทัวร์ ตอนเช้า
ค่ารถทัวร์นี่มันแพงมากเลยเหรอลุง
ก็ผมนั่ง3 ต่อ
กี่ต่อ
ค่ารถทัวร์ผมไปลงที่
โอ้วันนั้นลุงไปตลาดบ้านเหนือนี่วันสองวันแล้วนะลุง
วันหนึ่งวันเดียว
ไม่ค่ะเมื่อวานหนูก็ไปขายของหนูไม่เจอลุง ลุงไปเมื่อวันก่อน แล้วลุงเจอตำรวจลุงบอกว่าลุงจะขึ้นรถแล้วที่ตลาดบ้านเหนือลุงก็ได้เยอะนะ
ก็ได้800-900
น่าจะได้เยอะกว่านั้นมั้ง
จริงๆแล้ว
ไม่แล้วค่ะ
ก็จะไปตอนเช้า พอดี จะไปขึ้นรถไปไม่ทัน แต่ตอนเช้าไปแน่นอน กลับได้
มันหลายที่แล้วเนาะลุงก็ไปหลายที่แล้วเนาะหนูก็เห็นหลายที่แล้ว
หลายที่
ค่ะมันไม่พอเหรอคะ
แล้ว200 300-400
เพราะวันหนึ่งก็ได้หลายแล้วค่ะเนี่ย
แต่จะไปพรุ่งนี้เนี่ยอีกไม่โกหกหรอกไปตอนเช้า
ค่ารถนี่แพงมากเลยเหรอคะ
ถ้าเราก็1,000 กว่าบาท เป็นค่า
ใช่ แต่ถ้าลุงไปสองที่ก็ได้แล้ว1,000 กว่าบาท อันนี้ลุงไม่ยอมไปมากกว่าหรือเปล่าคะ
พอไปจริงๆ พรุ่งนี้ก็ไปละ ไปแต่เช้าไปขึ้นรถ8 โมง
จองไว้เหรอคะหรือว่ายังไง
ฮะ
ลุงจองไว้หรือว่ายังไง
ก็เขาบอกว่ารถออกตอนเช้า8 โมง
ลุงไปที่ไหนนะ
ไปที่บอกขนส่ง
ขนส่งตรงไหน
ตรงสนามบิน
สนามบินแล้วลุงจะต้องไปที่ไหนก่อนครั้งแรก
ก็ นั่งจากนี้ก็ไปลงที่กรุงเทพ
แล้วไปต่อที่ไหนคะ
ก็ไปต่อที่หมอชิต
หมอชิต
ลง กาฬสินธุ์แล้วก็ต่อไปอำเภอเข้าบ้าน แต่ถ้าไปถึงนู่นก็เดี๋ยวให้ญาติมารับ
ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อหรอกมีคนมาบอกว่าลุงก็ไปแล้วหลายที่หนูก็ให้ลุง วันที่ลุงไปที่บ้านตลาดบ้านเหนือ มีคนสงสารลุงมากเลยค่ะ นึกว่าขอแค่นี้
จะไปจริงๆตอนเช้า
แล้วก็จะกลับ เพราะว่าค่ารถมันก็ไม่ได้แพงมากถ้าคนจะกลับบ้านก็แป๊บเดียว
ครับ
มันก็ได้แล้วเนาะลุงเนาะ อันนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะลุง ค่ะ
แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปตอนเช้า